สำหรับเรื่องของอาหารสิ่งหนึ่งที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือพื้นที่การให้อาหารนะครับหรือว่า feeder space พื้นที่การให้อาหารเนี่ยนะครับโดยปกติจะต้องให้พื้นที่การให้อาหารหรือว่าพื้นที่การกินอาหารให้เพียงพอ สำหรับไก่ทุกตัว โดยมีหลักทฤษฎีอยู่ว่าไก่จะต้อง ได้กินอาหาร พร้อมกันในเวลาไม่เกิน5นาทีหลังจากเดินเครื่องให้อาหาร เพราะฉะนั้น ระบบการให้อาหารจะต้องกระจายให้ทั่วถึง โดยตรวจสอบว่าไก่ทุกตัวในโรงเรือนเนี่ยจะต้องได้กินอาหารหลังจากที่เดินเครื่องให้อาหารไปแล้วไม่เกิน5นาที ซึ่ง ในระบบการเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์ที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับส่วนใหญ่นะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ระบบการให้อาหารแบบอัตโนมัติ ทั้งหมด เพื่อ ให้การันตีได้ว่า หลังจากที่ให้อาหารไปแล้วไก่ทุกตัวจะได้กินอาหารพร้อมกันไม่เกิน5นาที ทีนี้ถ้าเกิดว่าไก่มันได้กินอาหารไม่พร้อมกันหรือพื้นที่การให้อาหารไม่พอ มันจะส่งผลเสียต่อความสม่ำเสมอของน้ำหนักตัว เพราะนั้นมันจะต้องไปตรวจสอบค่ายูนิฟอร์มหรือว่าค่าความสม่ำเสมอของน้ำหนักตัวของไก่ในฝูง ถ้าพื้นที่การให้อาหารไม่เพียงพอมันจะทำให้ไก่มันเกิดการแข่งแย่งกันกินไก่ตัวที่แข็งแรงกว่าได้กินอาหารก่อน ไก่ตัวที่อ่อนแอกว่าจะได้กินอาหารทีหลัง เพราะนั้นการกินอาหารทีหลังเนี่ยมันจะเป็นอาหารเหลือ นะครับเพราะนั้นไก่ตัวที่แข็งแรงกว่าจะได้กินอาหารมากกว่า มันก็จะตัวจะโตกว่าแล้วมันก็จะโตไปเรื่อยๆไก่ตัวที่เล็กมันก็จะเล็ก เพราะนั้นน้ำหนักมันจะค่อยๆแตกต่างกันไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเรามีการจัดการอาหารที่ไม่ดี ทีนี้ระบบการให้อาหารณปัจจุบันที่เป็นระบบการให้อาหารอัตโนมัตินะครับเขาจะเดินอาหารมี2ระบบก็คือเดินอาหารด้วยเกลียวสว่าน ผ่านในท่อ หรือเดินอาหารด้วยสายพาน นะครับอันนี้คือการเดินอาหารนะครับอุปกรณ์ให้อาหารเนี่ยอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ พ่อแม่พันธุ์เนี่ย มันก็จะมีระบบการให้อาหารแบบอันที่หนึ่งก็คือ pan feeder การให้อาหารแบบ กระเช้าหรือการให้อาหารแบบจาน อันที่สองการให้อาหารแบบราง หรือว่า trough feeder อาหารจะอยู่ในราง สำหรับ พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการให้อาหารนะครับอันนี้เขาเฉลี่ยมารวมทั้งตัวผู้ตัวเมีย นะครับรวมทั้งตัวผู้ตัวเมีย ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับเป็นข้อมูลที่ใช้สำหรับการอ้างอิงก็คือเป็นไก่พ่อแม่พันธุ์ไก่เลี้ยงฮอนมาตรฐานไก่ไข่สีน้ำตาลไก่กระทงขนาดเล็กแล้วก็ไก่กระทงขนาดมาตรฐาน นะครับซึ่งมันก็จะมีพื้นที่การให้อาหารที่แตกต่างกัน ไก่ไข่เล็กฮอนมาตรฐานก็เป็นไก่ไข่ขนาดเล็ก ไก่ไข่สีน้ำตาล ก็จะเป็นไก่ไข่ก็เรียก medium size ไก่กระทงขนาดเล็กไก่กระทงขนาดเล็กก็จะมีขนาดประมาณเท่าๆกับไก่ไข่สีน้ำตาล แล้วไก่กระทงมาตรฐานคือไก่กระทงพันธุ์ใหญ่ก็เรียกไก่พันธุ์หนักนะครับเพราะนั้นพื้นที่การให้อาหารมันก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับขนาดของลำตัว นะครับทีนี้การตรวจสอบง่ายๆ ที่เรามักจะใช้กันก็คือ ประมาณการความกว้างของช่วงไหล่ ของไก่เฉลี่ยทั้งฝูง เพราะว่าไก่เวลามันกินอาหารพร้อมกันมันจะเข้าไปกินอาหารแล้วมันก็จะเบียด ตรงไหล่มันจะชนกันพอดีแล้วมันก็อยู่กันเป็นแถวนะครับเรียงกันพอดีมันจะไม่มีไก่ตัวใดตัวหนึ่งหลุดออกมานะครับอันนั้นคือ พื้นที่การกินอาหารที่เพียงพอนะครับแต่ถ้าเกิดเราพื้นที่การกินอาหารที่มากเกินไปมันก็จะมีเป็นช่องว่าง พอมันเป็นช่องว่างปุ๊บอะไรเกิดขึ้น ไก่ตัวที่หนึ่งกิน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 เสร็จพออาหารตรงนี้หมดหรือใกล้หมดมันก็จะเดินไปแทรกกินอาหารตรงอื่นต่ออีก อันนี้คือพื้นที่อาหารพื้นที่การให้อาหารที่มันมากเกินไปแล้วมันจะทำให้ไก่ตัวเนี้ยติดนิสัย ความติดนิสัยไอ้ไก่ตัวเนี้ย มันจะโตดีกว่าไก่ตัวอื่น พอมันกินอาหารใกล้จะหมดมันก็เดินตอกต่อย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 ก็ไปแทรกเพื่อนก็กินตรงอื่นอีกซึ่งมันมีช่องว่างที่ให้แทรกได้ แล้วมันก็จะเป็นของมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือพื้นที่การให้อาหารที่มากเกินไปสำหรับไก่พันธุ์มันจะไม่ดี แต่ถ้าเกิดพื้นที่การให้อาหารที่น้อยเกินไป พอเราให้อาหารปุ๊บไก่ทุกตัวมันจะมากินปุ๊บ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 เข้ามาไก่ตัวที่เล็กมันเบียดไม่เข้าพอมันเบียดไม่เข้ามันโดนถีบออกเลย แล้วมันจะกินอาหารไม่ได้จนกว่าไก่ตัวที่โตกินอาหารอิ่มแล้วมันก็ออก แล้วมันก็จะค่อยไปเก็บเศษอาหารกิน ไอ้ไก่ตัวเนี้ย มันจะค่อยๆจ่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในขณะที่ไก่ตัวอื่นก็จะโตไปตามปกติไก่ตัวเนี้ยจะไม่โต มันก็จะทำให้น้ำหนักตัวแตกต่างกัน นะครับเพราะนั้นสำหรับไก่พ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะครับพื้นที่การให้อาหารเนี่ย มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี สำหรับ คอลัมน์นี้นะครับเป็นจำนวนตัวต่ออุปกรณ์นะครับซึ่งจำนวนตัวต่ออุปกรณ์เนี่ยตัวนี้จะขึ้นอยู่กับขนาดของอุปกรณ์ วันนี้บอกว่าตารางนี้เป็นตารางใช้สำหรับอ้างอิงนะครับ อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่าตัวเลขในตารางนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับขนาด ของอุปกรณ์ที่ใช้ นะครับ อุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ ในช่วงผสมพันธุ์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในไก่ตัวผู้ การให้อาหารในช่วงผสมพันธุ์เนี่ยโดยปกติเขาจะให้อาหารแบบแยกเพศ ไก่ตัวผู้จะกินอาหารจากอุปกรณ์ให้อาหารอย่างหนึ่งไก่ตัวเมียจะกินจากอุปกรณ์ให้อาหารอีกอย่างหนึ่ง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dual feeding system เพื่อที่จะอันที่หนึ่งนะครับเป็นการแยกอาหารระหว่างไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียโดยใช้อุปกรณ์แยกกัน ที่เขาแยกกันด้วยเหตุผลเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ไก่ตัวผู้มีน้ำหนักตัวมากเกินไปในช่วงผสมพันธุ์ ซึ่งโดยปกติ พอไก่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ไก่ตัวผู้จะมีขนาดน้ำหนักตัวมากกว่าไก่ตัวเมีย นะครับถ้าเกิดว่าให้ไก่มันกินอาหารจากอุปกรณ์ให้อาหารเดียวกันไก่ตัวผู้จะแย่งอาหารไก่ตัวเมียกิน เพราะไก่ตัวเมียตัวจะเล็กกว่า แล้วอีกประการหนึ่งก็คือโดยปกตินะครับไก่ตัวผู้จะต้องการอาหารที่มีโปรตีนพลังงานแล้วก็แคลเซียมต่ำกว่าไก่ตัวเมีย โดยสเปคของอาหารโภชนะที่จำเป็นต้องอยู่ในอาหารเนี่ยไก่ตัวผู้ต้องการน้อยกว่าไก่ตัวเมีย เพราะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจะต้องให้อาหารไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมียแยกกัน นะครับ สำหรับอุปกรณ์ให้อาหารไก่ตัวเมีย ซึ่งโดยปกตินะครับอุปกรณ์ให้อาหารไก่ตัวเมียเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไก่ บนพื้นที่เป็นแบบพื้นกึ่งสแลด พื้นที่กึ่งสแลดก็คือว่ามันมีพื้นส่วนหนึ่ง เป็นพื้นสแลดนะครับสแลดก็คือพื้นพลาสติกที่ยกสูง แล้วก็พื้นที่ปูด้วยวัสดุรองพื้น ซึ่งพื้นสแลดเนี่ยนะครับ โดยปกตินะครับมันก็จะมีการเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์ก็จะเลี้ยงเป็นเขาเรียกว่าเป็น partial slat หรือว่า combination slat and litter floor นะครับเขามักจะวางอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวเมียอยู่บนพื้นสแลด ซึ่งพื้นสแลดตัวนี้นะครับบนพื้นที่เป็นพื้นสแลดเนี่ยนะครับ ปกติ จะมีรังไข่วางอยู่ข้างบนเพราะนั้นก็จะมีอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวเมียอยู่ข้างบน สำหรับพื้นที่อยู่ข้างล่าง ที่ปูด้วยวัสดุรองพื้นนะครับจะเป็น พื้นที่ที่วางอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวผู้ ทีนี้การป้องกันไก่ตัวผู้กินอาหารจากไก่ตัวเมีย โดยปกติเขาจะใช้ตะแกรงครอบ นะครับจะใช้ตะแกรงครอบเขาเรียกว่ากริล ซึ่ง ขนาดของตะแกรงเนี่ยนะครับ จะมีขนาดพอดีสำหรับไก่ตัวเมีย จิกกินอาหารแต่ไก่ตัวผู้มันไม่สามารถกินอาหารจากไก่ตัวเมียได้ รู้ไหมเพราะอะไร ไก่ตัวผู้มันจะตัวโตกว่าพอไก่ตัวโตกว่าปุ๊บหัวมันจะใหญ่กว่ามันเป็นความแตกต่างทางด้านสรีระ นะครับ ในขณะเดียวกัน ไก่ตัวเมียก็ไม่สามารถที่จะกินอาหารจากถังอาหารของไก่ตัวผู้ได้ ด้วยเหตุผลเพราะว่าอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวผู้เขาจะวางไว้ที่สูง ไก่ตัวเมียจะต่ำกว่า มาตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์การให้อาหารแบบจานอาหารหรือว่า pan feeder นะครับ1 pan ใช้ได้กับไก่ตัวเมียประมาณ11ตัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาด แล้วก็โมเดลของอุปกรณ์ให้อาหาร แล้วก็ข้อคำนึงอีกอันก็คือการให้อาหารจะต้องเปิดเครื่องให้อาหารสำหรับไก่ตัวผู้ก่อน ประมาณ15นาที แล้วค่อยเปิดอุปกรณ์ให้อาหารไก่ตัวเมีย แล้วค่อยเปิดแสง ในช่วงเช้า เดินเครื่องให้อาหารไก่ตัวผู้ก่อน แล้วเดินเครื่องให้อาหารไก่ตัวเมีย เสร็จเปิดไฟ พอเปิดไฟปุ๊บไก่ทุกตัวมันก็จะมากินอาหารพร้อมกัน นะครับอันนี้คือการจัดการ นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวเมียที่เป็นแบบราง เราจะเห็นว่าไอ้ที่กินอาหารตรงนี้ได้จะมีเฉพาะไก่ตัวเมียเท่านั้น ไก่ตัวผู้จะไม่มากินเนื่องจากว่ามันเรียนรู้แล้วว่าไก่ตัวผู้มันจะกินอาหารไม่ได้ ไก่ตัวผู้ก็จะต้องไปให้อาหารที่เป็นถังอาหารหรือเป็น pan feeder ซึ่งจะแขวนไว้สูง อันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับ อันนี้ผมย้อนกลับมานิดนึง โดยปกตินะครับการเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะครับ ระบบการเลี้ยง เขามักจะเลี้ยงแบบแยกเพศ ทีนี้การเลี้ยงแบบแยกเพศนะครับมันจะมีอยู่3รูปแบบ อันที่1เลี้ยงแยกกันตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุประมาณ6สัปดาห์แล้วค่อยรวม รูปแบบที่2เลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุประมาณ10สัปดาห์แล้วค่อยรวม รูปแบบที่3ก็คือเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงให้ไข่ แล้วค่อยรวมนะครับทีนี้ โดยปกติการเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์ มันจะมีการใช้โรงเรือนอยู่2รูปแบบหลักๆนะครับอันที่1โรงเรือนไก่เล็กไก่รุ่น อยู่อีกโรงเรือนหนึ่ง แล้วพอเข้าสู่ระยะให้ไข่ค่อยย้ายไก่รุ่นเนี่ยไปยังโรงเรือนไก่ไข่อันนั้นแบบที่1แบบที่2ก็คือเลี้ยงไก่เล็กไก่รุ่นไก่ไข่อยู่ในโรงเรือนเดียวกัน การใช้โรงเรือนมี2อย่าง นะครับการเลี้ยงแยกเพศมี3รูปแบบ นะครับ ในกรณีที่เราเลี้ยงแบบ โรงเรือนไก่เล็กรุ่นอยู่ต่างหากและโรงเรือนไก่ไข่อยู่ต่างหากการที่จะย้ายไก่จากไก่รุ่น ไปยังโรงเรือนไก่ไข่เนี่ยโดยปกติเขาจะต้องเอาไก่ตัวผู้เข้าไปอยู่ในโรงเรือนก่อน ด้วยเหตุผลเพราะว่าอันที่หนึ่ง ไก่ตัวผู้มีจำนวนน้อยกว่า ซึ่งโดยปกติอัตราส่วนของไก่ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยนะครับโดยปกตินะครับปกติอันนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ประมาณตัวผู้12ตัวต่อตัวเมีย100ตัวหรือบางคนคิดง่ายๆก็คือประมาณ 12% ซึ่งอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยอาจจะน้อยกว่านี้อีกนิดหน่อย แต่โดยปกติจะมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 12% นะครับ หรืออาจจะมีเผื่อบ้างอาจจะเป็น 12.5 อาจจะเป็น 13% อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วก็ไก่ตัวผู้บางส่วนอาจจะเลี้ยงแยกไว้ข้างนอกเป็นไก่สำรอง นะครับ อัตราส่วนตัวผู้กับตัวเมียจะต้องเหมาะสมซึ่งตัวผู้กับตัวเมียที่เหมาะสมเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ขึ้นอยู่กับการจัดการ นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันไม่มีสูตรตายตัว ทีนี้ถ้าเกิดว่าไก่ตัวผู้มีจำนวนมากกว่า หรือว่า เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า ข้อเสียก็คือไก่ตัวผู้มันจะตีกัน มันจะแข่งแย่งไก่ตัวเมียสุดท้ายก็คือไก่ตัวผู้มันจะต้องมีบางส่วนที่คัดออกไป แต่ถ้าเกิดว่าไก่ตัวผู้ น้อยกว่าถ้าเกิดไก่ตัวผู้อยู่ที่ประมาณสัก 10% สมมุตินะครับสมมุติแต่ไม่มีใครทำ พอเราเลี้ยงไปเลี้ยงไปไก่ตัวผู้ชุดนี้มันก็จะเป็นไก่ที่แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นอายุมันมากขึ้นแล้วสุดท้ายก็คือ อัตราการเขาเรียกว่าการผสมพันธุ์ไม่เพียงพอ มันก็ทำให้ไข่ที่ผลิตออกมาเนี่ยไม่มีเชื้อ ก็คือไข่ลม แต่นี้ไข่ลมเนี่ยมันเกิดจาก1ตัวผู้น้อยเกินไป ผสมพันธุ์ไม่เพียงพอ อันที่2ตัวผู้มากเกินไปเกิดการแข่งแย่งกันเกิดการจิกตีกันไก่บาดเจ็บไม่ผสมพันธุ์ก็ไข่ลมเหมือนกัน อันนี้คือเรื่องของการจัดการ นะครับ ทีนี้มาเรื่องของอาหาร จะต้องย้ายไก่ตัวผู้เข้าไปอยู่โรงเรือนก่อนอย่างน้อยประมาณ 7-10 วันหรือประมาณสัก1สัปดาห์ ก่อนที่จะเอาไก่ตัวเมียเข้าไปนะครับด้วยเหตุผลอันที่1ไก่ตัวผู้มีจำนวนน้อยกว่า อันที่2ก็คือเพื่อให้ไก่ตัวผู้นี่ได้คุ้นชินกับอุปกรณ์ให้อาหารซึ่งอุปกรณ์ให้อาหารของไก่ตัวผู้มันจะมีน้อยกว่าเพราะตัวมันน้อยกว่า จำนวนตัวมันน้อยกว่านะครับอันที่3จะต้องให้ไก่ตัวผู้เนี่ยไปคุ้นชินกับ พื้นที่ แล้วไก่ตัวผู้เนี่ยมันก็จะแบ่งอาณาเขตของมันเองโดยอัตโนมัติมันจะแบ่งพื้นที่กันแล้วโดยนิสัยของไก่ตัวผู้ มันจะมีนิสัยข่ม ก็เรียกว่าโดมิเนนต์ เพราะนั้นมันจะต้องเป็นเจ้าถิ่น พอไก่ตัวเมียเข้าไปปุ๊บเนี่ยถิ่นใครถิ่นมันมันจะมีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว เพราะนั้นไก่ตัวเมียมันก็เลือกตัวผู้ได้ง่ายไก่ตัวผู้ก็จะเลือกตัวเมียได้ง่าย นะครับ อันนั้นคือเหตุผลว่าทำไมต้องเอาไก่ตัวผู้เข้าไปก่อน พอเอาไก่ตัวผู้เข้าไปปุ๊บ จะต้องเปลี่ยนอาหารมาเป็นอาหารที่มีโปรตีนต่ำมีโภชนะ เพียงพอมีวิตามินแร่ธาตุที่เพียงพอสำหรับ การ ผลิตน้ำเชื้อ นะครับเพราะฉะนั้น อาหารสำหรับไก่พันธุ์เนี่ยวิตามินจะต้องสูงกว่าไก่ปกติ แล้วหลังจาก1สัปดาห์ไปต้นไป เอาไก่ตัวเมียเข้าไป ในตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างของโรงเรือนเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์ไก่กระทง นะครับซึ่งเป็น โรงเรือนแบบ กึ่ง slat ก็คือ combination slat and litter floor slat คือพื้นตรงนี้นะครับ พื้นที่เป็นพลาสติกยกสูงขึ้นมาอันนี้เป็น slat แล้วบนพื้น slat เนี่ยโดยปกติเขาจะวางอุปกรณ์ให้อาหารไก่ตัวเมีย วางอุปกรณ์ให้น้ำสำหรับไก่ตัวเมียแล้วก็วางรังไข่ สำหรับพื้นที่ปูด้วยวัสดุรองพื้นเขาเรียกว่า litter นะครับ litter floor litter ตัวนี้นะครับพื้นที่ปูด้วยวัสดุรองพื้นตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวผู้ แล้วเป็นพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ให้น้ำสำหรับไก่ตัวผู้ ในรูปภาพเราดูนะครับ อุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวผู้ก็จะให้เป็นแบบ pan feeder อยู่สูง อุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวเมียจะให้แบบราง แล้วมีตะแกรงครอบเพราะฉะนั้นไก่ตัวผู้จะกินอาหารในรางของไก่ตัวเมียไม่ได้ เพราะตัวมันใหญ่กว่าหัวมันใหญ่กว่าในขณะที่ไก่ตัวเมียจะกินอาหารจากถาดอาหารของไก่ตัวผู้ก็ไม่ได้เนื่องจากว่าแขวนด้วยสูงกว่า นะครับ อันนี้คือการให้อาหารแบบแยกเพศ โดยใช้หลักของความแตกต่างของสรีระ อุปกรณ์ให้น้ำก็เช่นกัน อุปกรณ์ให้น้ำสำหรับไก่ตัวผู้ จะสูงกว่า นะครับจะสูงกว่าไก่ตัวเมีย เพราะฉะนั้นไก่ตัวเมียจะกินน้ำจากไก่ตัวผู้ไม่ได้แต่ไก่ตัวผู้มากินน้ำจากอุปกรณ์ให้น้ำของไก่ตัวเมียได้ไหม ได้ แต่โดยปกติไก่ตัวผู้มักจะไม่ขึ้นบนพื้นสแลด ปกตินะครับไก่ตัวผู้จะไม่ขึ้นอยู่บนพื้นสแลดจะไม่ขึ้นเด็ดขาดนะครับ มีน้อยครั้งที่ขึ้นไปด้วยเหตุผลเพราะว่า1ตัวมันใหญ่ 2มันจะต้องคุมพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปูด้วยวัสดุรองพื้น มันจะเป็นพื้นที่ที่ มีการผสมพันธุ์ เพราะแล้วพื้นที่ผสมพันธุ์ mating area จะเป็นพื้นที่ที่ปูด้วยวัสดุรองพื้น นะครับพื้นที่ที่เป็นพื้นสแลดตรงนี้นะครับโดยปกติ ถ้าเกิดไก่ตัวผู้ขึ้นไปตัวเมียก็ไม่ยอมให้ตัวผู้ขึ้นทับอยู่ดี ด้วยเหตุผลเพราะว่า น้ำหนักตัวไก่ตัวเมียก็มากอยู่แล้ว2 โลกว่าไก่ตัวผู้4 กิโล แล้วถ้ายืนบนพื้นสแลดความมั่นคงในการยืนมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไก่ตัวเมียจะไม่ให้ตัวผู้ขึ้นผสม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเมียจะให้ตัวผู้ผสมก็ต้องลงมาข้างล่าง ตรงนี้ซึ่งมันมีการจัดการทำยังไงให้ตัวเมียลงมาข้างล่าง นะครับ อันนี้คือลักษณะของอุปกรณ์ให้น้ำให้อาหาร แล้วเราจะเห็นด้านข้างตรงนี้นะครับอันนี้เป็นรังไข่อัตโนมัติ ไก่เวลามันจะให้ไข่มันก็เข้าไปไข่ในรังไข่ แล้วก็จะมีการเก็บไข่โดยอัตโนมัติ นิดหนึ่งเพิ่มเติม อุปกรณ์ให้อาหารแบบราง โดยปกติรางเวลาเขาเดินรางก็จะเดินเป็นลูป รางอาหารนะครับซึ่งการเดินข้างในจะเป็นสายพาน และก็มีข้อมันจะมีหัวเลี้ยว เพราะนั้น ในหนึ่งลูป คุณคิดว่ามันมีกี่แถวหนึ่งลูประบบการเดินอาหารด้วยรางนะครับหนึ่งลูปจะมี2แถว คือไป แล้วก็กลับ มันจะสวนทางกันเพราะมันเป็นหนึ่งลูปนะครับหนึ่งลูปเพราะนั้นอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวเมียถ้าเป็นหนึ่งลูปก็คือ2แถว2แถวเนี่ยมันก็จะมีข้องอตรงนี้90องศาตรงนี้จะมีอยู่4เขาเรียก corner เข้าทางเลี้ยวแล้วก็มาแล้วก็เข้าทางเลี้ยวแล้วก็กลับนะครับจะเป็นวน แล้วก็จะมีมอเตอร์ที่ใช้สำหรับเดิน สายพานข้างในนะครับซึ่งมอเตอร์ที่ใช้เดินสายพานมอเตอร์มันจะมีเฟือง หมุนไปเรื่อยๆตามร่องตรงนี้นะพาโซ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมอเตอร์ตรงนี้นะครับมันก็จะต้องมีเขาจะมีอัตราส่วนนะครับว่าประมาณสัก50เมตรต่อ1ตัว หรือประมาณ30เมตรต่อ1ตัวนี้แล้วแต่การออกแบบของแต่ละบริษัท นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรางยาวๆนะครับโรงเรือนยาวอันนี้น่าจะเป็นโรงเรือนยาว120เมตร โรงเรือนละยาว120เมตรเนี่ยถ้าจะให้มีการกระจายอาหารที่ดีมันต้องมีถังพักอยู่ ตรงกลาง เราเห็นไหมครับถังพัก ข้อดีของถังพักนี่คืออะไร มันจะช่วยให้การกระจายอาหารได้เร็วขึ้น ถ้ามีถังอยู่ข้างหน้า1ถังถังอยู่ตรงกลาง1ถังถังอยู่ข้างหลังอีก1ถัง ตรงกลางจะมี2ถังซ้ายขวา เวลาอาหารมันเดินมันจะดึงอาหารจากถังหน้าไปยังส่วนกลาง ถังพักตรงกลางมันจะดึงจากตรงกลางไปหาท้ายนึกออกใช่ไหมครับไอ้ถังข้างหลัง มันจะดึงจากข้างหลังมาข้างหน้าและถังพักตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งมันจะดึงจากตรงกลางมาด้านหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้คือการกระจายอาหารได้เร็ว ถ้า1ลูปมันต้องใช้ถังพักกี่ถัง1หน้า2 3 4 4ถัง เป็นอย่างน้อย ข้างหน้า ตรงกลาง ตรงกลาง ข้างหลัง ข้างหน้าไปหาตรงกลาง ตรงกลางไปหาข้างหลังข้างหลังมาหาตรงกลางตรงกลางมาหาข้างหน้า ครบลูป อันนี้คือเทคนิคในการกระจายอาหารได้เร็วที่สุดนะครับจะต้องทำอย่างนี้นะครับอย่างน้อย4ถังนะครับ ส่วนอุปกรณ์ให้อาหารสำหรับไก่ตัวผู้ อันนี้เป็น pan feeder Pan feeder เนี่ยนะครับโดยปกติ1ชุดคือ1แถว1ชุดคือ1แถวนะครับ มันจะดึงอาหารจากถังพักโดยใช้เกลียวสว่านภายในปกติก็จะใช้เกลียวสว่านดึงอาหารไป แล้วมันจะตัดอาหารโดยสวิตช์ที่อยู่ถังสุดท้าย นะครับพอถังสุดท้ายเต็มหรือว่าจานอาหารอันสุดท้ายเต็มมันก็จะ ตัดอาหาร นะครับ ซึ่งการให้อาหารแบบ pan feeder เนี่ยนะครับหรือว่าการให้อาหารแบบจานอาหารเนี่ยนะครับ ปัจจุบัน เขาออกแบบมาให้สำหรับ สามารถใช้กับไก่ตัวผู้ก็ได้ เป็นอีกแบบหนึ่ง ใช้สำหรับไก่ตัวเมียก็ได้ ซึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ภาพตัวอย่างนะครับภาพตัวอย่างอันเนี้ย ใช้สำหรับการเลี้ยงไก่เล็กไก่รุ่น และไก่กระทง นะครับ ดูได้จากตรงไหน ช่องว่างของตัวแขนที่ลงมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับขนาดได้เพราะนั้นไก่ทุกตัวมันจะกินอาหารได้เหมือนกันหมด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เขาใช้เลี้ยงไก่ตัวเมีย ในช่วงให้ไข่ ก็จะต้องปรับมาใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ pan feeder อีกแบบหนึ่งซึ่งแบบนี้มันสามารถที่จะปรับขนาดของช่องได้ นะครับปรับขนาดของช่องได้ เพราะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับมี กระเช้าหรือว่ามีตัวห้อยอยู่2อัน มันสามารถเลื่อนได้ปรับได้เลื่อนได้นะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกว่ามันจะแพงกว่าปกติเขาจะใช้สำหรับไก่แม่พันธุ์เท่านั้น ลักษณะแบบนี้นะครับเวลาก็ปรับขนาดขึ้นมาปุ๊บ ให้เหมาะสมกับไก่ตัวเมียเพราะฉะนั้นไก่ตัวผู้จะกินไม่ได้ จะกินอาหารจากรางนี้ไม่ได้จากถังนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นของไก่ตัวผู้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งของไก่ตัวผู้เนี่ยนะครับมันจะเป็นจานอาหารที่ใหญ่ๆแล้วมีแขนลงมาน้อย แต่ยังไงก็แล้วแต่ตัวเมียก็กินไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า มันสูง นะครับ ในตัวอย่างนี้เป็น พ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่ นะครับพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่นะครับตัวเนี้ย ตัวผู้สีน้ำตาลตัวเมียสีขาว